ท่านหมายความว่า ท่านก็คือท่านยายที่ช่วยชาวบ้านที่ต้องตกระกำลำบาก จากเมืองปู้เย่ และที่ทำอะไรไม่ถูกของข้า อย่างนั้นเหรอ <laughs> ไอ้หยา ชื่อเล่นทั้งนั้นเลยแหละ ปากบอกว่าเป็นชื่อเล่น เห็นไหมว่าดีใจมากเลย เอ๊ะ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาจะมาคุยกัน ฉันอุตส่าห์ใช้วิธีนี้ติดต่อกับเจ้าได้ เรามีเวลาเพียง2 นาทีในการโทร ตอนนี้คนที่พูดคุยกับเธอผ่านแหวนหยกเป็นแค่เงาของฉัน เรื่องมันยาวนะ สิ่งที่เจ้าต้องทำในตอนนี้ก็คือ ขัดขวางฮ่องเต้บ้า เป่ยหมิง และลูกของเขาไม่ให้ทำลายต้าเซิง เดี๋ยวก่อน ฉันรู้สึกเวียนหัวนิดหน่อย ฮ่องเต้บ้าเป่ยหมิง ที่ท่านพูดคือใครกัน และบุตรชายของเขาล่ะ เป็นใครกัน อ๋อ จักรพรรดิผู้บ้าคลั่งแห่งเป่ยหมิง เดิมทีชื่อว่าเย่หลิงจือเย่ นอกจากนี้เขายังมีตัวตนที่ซ่อนอยู่ ชื่อว่าลี่ชี เขาเป็นจิตรกร ลูกชายของเขาถูกข้านำไปให้อันกัวกง เลี้ยงดูเมื่อ10 ปีก่อน ตอนนี้ก็น่าจะ10 กว่าปีแล้วล่ะ ชื่ออะไรนะ ข้าลืมไปแล้ว อันนี้คุณยายเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่าคะ ลี่ชีจะเป็นฮ่องเต้ได้อย่างไรกันล่ะ สองคนนี้จะเป็นพ่อลูกกันได้อย่างไร คำพูดของเขามีหลักฐานอยู่แล้ว นี่เจ้าไม่เชื่อที่ฉันบอกเหรอ เอาแบบนี้ เจ้าสามารถถอดกางเกงของหยานฉินออกได้นะ บนก้นของเขามีปานสีแดง ถอดกางเกง เจ้าเห็นกับตาตัวเองแล้วใช่ไหม ข้าเปล่านะ ข้าไม่ได้ทำ ข้าเป็นคนดีต่างหากแล้ว เจ้าต้องระวังให้มากนะ เจ้าบ้าหลิงจือเหย่นั่นน่ะ แม้แต่น้องสาวแท้ๆของตัวเองก็ยัง ขาดการเชื่อมต่อ คุณยาย เอ๊ะ อะ ใครก็ได้ ช่วยองค์หญิงสามตกน้ำอีกแล้ว ฮะ อะบุ้ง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  เจ้าหัวไชเท้า อะ ข้ามาช่วยท่านแล้ว องค์หญิงสาม นายมาได้ยังไง นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น คือ เอาไป องค์หญิงสาม รีบสวมใส่เถอะพะยะค่ะ เดี๋ยวจะเป็นไข้ ถ้าไม่ใช่เพราะข้าเห็นว่าเจ้าเป็นน้องสาวข้า กลัวว่าเจ้าจะทำให้ราชวงศ์ต้องอับอายขายขี้หน้า ข้าก็ไม่สนใจเจ้าหรอก เจ้าอ่อนแอไม่ยอมหยุดลม เดินไปยังไงก็ตกลงไปในน้ำ ข้าไม่เข้าใจเลยจริงๆ ว่าทำไมเสด็จพี่และรัชทายาทถึงชอบเล่นกับเจ้านะ องค์หญิงทรงอยู่ในสภาพดีๆเช่นนี้ เหตุใดจึงได้ตกลงไปในน้ำพะยะค่ะ คือว่า เรื่องนั้นน่ะ ข้าจำได้ รู้สึกเหมือนมีมือคู่หนึ่งผลักฉันอยู่ด้านหลัง มือคู่หนึ่งล่ะ ไอ้สุนัขที่กินปิ่นหมีหัวใจอยู่นั่นแหละ กล้าดีอย่างไรมายุ่งกับราชวงศ์ พูดออกมาสิ ข้าจะแก้แค้นแทนเจ้าเอง กลับมามีสติสัมปชัญญะ เมื่อกี้พี่สองไม่ได้มีท่าทีแบบนี้นะ ข้าเองก็แค่รักษาหน้าราชวงศ์ พวกเจ้าอย่าเข้าใจผิดล่ะ การแสดงความร่วมมือ องค์ชายรอง อากาศเย็น อยู่นานมากจะป่วยเอาได้ง่าย ข้าจะไปส่งองค์หญิงสามกลับห้องก่อน หน้าอกของลู่เหยียนเหลียง ทั้งอบอุ่นทั้งพึ่งพาได้จริงๆ ไม่ใช่ เธอเป็นน้องสาวฉัน ทำไมนายถึงได้บอกว่าจะกอดถึงจะกอดไปเลยล่ะ ข้าช่วยชีวิตคนไว้แท้ๆ จะไปเป็นสินสอดให้กับเด็กคนนี้ได้อย่างไร ช่างเถอะ ข้าจะไปหาเสด็จพ่อเพื่อตรวจสอบฆาตกรก่อน กลับห้อง เปลี่ยนชุดที่ดูสบาย เขาเป็นลูกชายของฮ่องเต้แห่งเป่ยจีจริงเหรอ มุ่งเน้นไปที่การมองเห็น นายจะเปิดเปลือกเขาดูก็ได้นะ อะ ทำไมหน้าบวมแบบนี้มีไข้เหรอ ไม่ใช่นะ ข้าไม่ได้เป็นไรซะหน่อย มา ดื่มชาขิงขับไอเย็นซะหน่อยสิ เอ๊ะ อ๋อ ขอโทษนะ ข้าไม่ได้ตั้งใจ ฉันจะให้เสี่ยวเอ้อไปเอาเสื้อผ้ามาใหม่ เจ้ารีบไปเปลี่ยนเถอะ ข้าไม่แอบดูหรอก อืม <laughs> คราวนี้แหละ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ข้าต้องดูให้ละเอียด ฮะ เอ๊ะ ยังดี เขาน่าจะยังไม่รู้สินะ โอ้ องค์หญิงสาม จะทำอะไรเหรอพะยะค่ะ เปล่า ฉัน เดี๋ยวฉันช่วยเจ้าสวมเสื้อผ้าเอง เออ องค์หญิงสาม เรื่องแบบนี้จะให้ทำได้ยังไง ข้าทำเองได้ ดูเหมือนว่าข้าต้องคิดแผนใหม่ซะแล้ว ฮะ <laughs> ข้าแค่ผลักยายนั่นไป นางยังไม่ตายซะหน่อย ต้องหาคนร้ายที่ผลักฮว่าเอ๋อตกน้ำให้ได้ ข้าจะลงโทษเจ้าอย่างหนัก เอ๊ะ ท่านพ่อโกรธมากเพียงเพราะนางอย่างนั้นล่ะ อะอ๋อ โอ๊ย เจ็บเจ็บเจ็บ ใครเดินไม่ดูตาม้าตาเรือกล้าชนข้าแบบนี้กันฮะ เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้ามีฐานะที่สูงส่ง หากเจ้าเดินชนกับข้าเข้า เจ้าจะไม่สามารถชดเชยให้กับข้าได้นะ <laughs> องค์หญิงสอง ฟ้ามืดแล้ว ทางลื่นเดินต้องระวังตัวด้วยนะ เอ๊ะ เป็นเจ้าอีกแล้วล่ะ